กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับผม บริษัทจะตั้งอยู่ที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผม อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผม เข้ามาด้านในซอยจะเจอบริษัทเลยนะครับผมนะ วันนี้ผมมีเจ้าตัว Toyota Altis นะครับผม Corolla Altis ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นตัวสีฟ้านะครับผมนะ เป็นสีที่คนกำลังหาเลยนะครับผมนะ เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ใครๆบอกว่าเลขไมล์เยอะนะครับผมสำหรับผมนะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะตอนคันนี้นะ วิ่งได้เป็นล้านนะครับผม แนะนำเลยนะครับคันนี้นะ อ่าเริ่มแรกนะ ผมจะขอแนะนำด้านหน้านะครับผมนะ ด้านหน้าจะได้เป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ลาย แอล อี ดี นะครับผมนะ อ่ะกระจังหน้าดีไซน์ เป็นตัวของรุ่นของมันเลยนะครับผมนะ นี่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียม สีโครเมียมนะครับผม อ่า จะตัดด้วยสีฟ้านะครับผมตรงไฟหน้าด้านหน้านะครับผม สวยๆเลยนะ อ่าด้านนี้ตรงล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กอลลอย ล้อแม็กอลลอย สิบเจ็ด นะครับผมขอบ สิบเจ็ด นะ ตัวยางจะได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะ นี่ ดอกยางเต็มๆอยู่เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับผมนะ อ่ะ ผมให้ดูด้านหน้าตรงโครงด้านหน้า ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินหรืออะไรเลยนะครับผมนะ อ่ะ กระจกด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย อ่ะ ที่จับจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมนะด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับผมนะ รถคันนี้การันตีได้เลยว่า ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำนะครับผมการันตีได้เลย ไม่มีกรอไมล์ด้วยนะครับผมนะ อ่ะ ผมให้ดูด้านหลังต่อ ด้านหลังชุดไฟไฟท้ายนะครับผมจะเป็น Full แอล อี ดี เลยทั้งสองด้านนะครับผมนะ อ่า นี่เลยสวยๆเลยนะครับผมนะ นี่ไม่มีร่องรอยของลักยิ้มเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับผม เซ็นเซอร์ถอยให้สองจุด อ่า มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับผมนะ อ่า นี่เลย คันนี้เป็นสีที่คนกำลังมองหาเลยนะครับผม แต่ที่นี่มีนะครับผมนะ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวเลยนะครับผม โดดๆเลยนะ กำลังสวยเลยนะครับผมนะ คันนี้ อ่ะ ด้านหลังกระจกแท้ของโตโยต้าเลยนะครับผม กระจกแท้ๆของโตโยต้า มีกันฝ้าให้เรียบร้อย แถมให้เรียบร้อย ไม่ได้แถมคือของเดิมศูนย์เลยนะครับผม อ่ะ กระจกด้านข้างผมลืมบอกไป กระจกด้านข้างของแท้โตโยต้าเลยนะครับผมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะ คันนี้ราคาเปิด อยู่เบามากๆเลยครับผมถ้าเป็น ออกป้ายแดงตอนนี้ราคาจะอยู่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น โดยประมาณนะครับผมแต่คันนี้หายจากป้ายแดงประมาณ สี่แสน เลยนะครับผมผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมสภาพยังสวยๆอยู่เลย อ่านี่ สภาพยังสวยๆไมล์เพียงแค่แสนหกเองนะครับผมเพราะว่า น่าจะเป็นรถบ้านด้วยนะคันนี้นะใช้งานแบบ พิถีพิถันมากเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะขอพาไปดูด้านใน อ่า ด้านในนะครับผม อ่ะเริ่มที่ประตูด้านข้างนะครับผมประตูด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับผมด้านใน ด้านในจะเป็นสีดำหมดเลยนะกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกข้างปรับไฟฟ้าเหมือนกันเช่นกันนะครับผม อ่ากระจกเดิมๆอ่าได้เลยกระจกเดิมๆนะครับผมอ่าด้านในคือพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะมี cruise control ให้ด้วยนะครับผมนะ ด้านหน้าตรงหน้าปัดจะ เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับผมนะ <coughs> ขออภัยนะครับอ่ะตรงหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบระบบ touchscreen นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธเสียบ ยู เอส บี ก็ได้เปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรได้หมดเลยนะครับผมนะ นี่หน้าจอประมาณแปดนิ้วนะครับผมนะ ไฟ เอ่อไม่ใช่ไฟแอร์นะครับผมขออภัยด้วยแอร์จะปรับแบบ ปุ่มกดดิจิตอลนะครับผมแอร์เป็นปรับออโต้ได้ด้วยนะครับผมนะ เกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับคันนี้นะ จะมีนี่เบรกมือตรงนี้เลยครับเบรกมือโหตรงนี้เลยมี นะครับผมอ่ะตรงเบาะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับผมดีไซน์จะสีดำนะครับผมด้านในนี้นะ เป็นเบาะหนังแนวแนวเหมือนเก้าอี้ gaming ครับผม จะแนวรูปทรงสปอร์ตนะจะแนวเป็นสปอร์ตเลยเป็นเหมือนเก้าอี้ gaming สำหรับใครชอบสายสปอร์ตก็ นะตอบโจทย์นะครับผมนะ อ่ะด้านในนี้จะมี นี่ที่ชาร์จแบตนะครับผมปกติเป็นตัวอื่นๆจะอยู่ด้านหลังนะครับผม ตรงด้านหลังคันนี้ด้านหลังจะมี มีตัวแอร์ให้ผู้โดยสารด้วยนะครับผม มีช่องแอร์ให้ผู้โดยสารด้านนี้นะครับผมแต่ เต้าเสียบชาร์จจะอยู่ด้านในอ่าด้านในเกะข้างๆนี้นะครับผมอ่า อ่าเบาะด้านหลังนี่เลยเบาะด้านหลัง ดีไซน์แบบทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำๆนะครับผม อ่ะตรงนี้จะเอาลงได้จะเป็นที่วางแก้วได้อ่า นี่เลย ตัวนี้เป็นตัว Hybrid premium นะครับผม นะจะปรับเบาะด้านหลังตรงนี้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ ได้สบายเลย จะวางของจะอะไรก็ จุของได้สะใจดีนะครับผมขอแนะนำเลยนะคันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวขอ ไปดูด้านหลังต่อ ด้านหลัง ตรงกระโปรงด้านหลังนี่เลย กระโปรงด้านหลังผมให้ดูงานนะครับผมการงานเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คก็คือเดิมๆเลยนะครับผมนะ สีไม่มีถลอกไม่มีไม่มีพ่นใหม่ไม่มีอะไรเลยนะ บอกเลยว่าของงานแบบงานเนี้ยบนะครับผมงานเดิมเลยอ่ะทางด้านทางด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของอะไหล่มีช่องเก็บอะไหล่ครบแม่แรงอุปกรณ์การดูแลรักษายางนะครับผมครบครบครันเลยนะตรงด้านช่องด้านนี้ก็เดิมๆเลยนะครับผมนะโครงตรงนี้เดิมๆหมดเลยอ่าไม่มีพ่นสีไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ ต่อไปผมจะพาไปดูด้านห้องเครื่องกันบ้างเอาละครับมาต่อกันที่ด้านห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องคันนี้อ่าผมเริ่มที่ด้านโครงก่อนนะครับผมโครงนี่เลย หนึ่ง อาร์ มีครบเหมือนเดิมนะครับผมตรงรูรูอยู่ครบนะครับผมนะ ตรงตัวน็อตนี่น็อตเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีการไขแกะหรือพ่นสีซ้ำเลย เพราะว่าเดิมนะครับผมนะ บอกเลยว่าคันนี้เนียบๆนะผมตรงนี้จะเป็นพลาสติกหุ้มนะตรงนี่ด้านหน้า ด้านในตัวน็อตน็อตตัวนี้เดิมบอกเลยว่างานเนียบนะครับผมนี่รูอยู่ครบนะครับผมนะเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คคือเดิมๆเลยนะครับผมอ่ะฝากระโปรงมีนี่นะกันความร้อนให้นะครับผมนะแผ่นกันความร้อนนะสติ๊กเกอร์อยู่ที่เดิมครบแท้จากศูนย์นะครับผมนะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคือใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองแต่บอกเลยว่าคันนี้ถ้าดูแลดีๆเป็นล้านนะครับผมวิ่งเป็นล้านกิโลได้สบายๆเลยนะครับผมนะเครื่องตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมนะเกียร์ ซี วี ที นะตัวนี้แบตเตอรี่ศูนย์แท้ warranty สิบปีนะครับผมนะยังยังอยู่นะครับผมนะผมให้ดูรูปทรงของเครื่องของห้องเครื่องคือเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะครับอ่าผมขอมาเก็บตกด้านในนะครับผมด้านในอ่าผมให้ดูหน้าจอหน้าจอหน้าปัดนะครับผมอ่าไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลหกร้อยเจ็ดสิบสี่อ่านี่ยังคุ้มอยู่เลยนะครับผมผมบอกเลยนะอ่าด้านในดีไซน์รูปทรงสวยงามนะครับผมอ่ะ รูปทรงคือสวยกริบเลยนะครับผมนะ บอกได้เลยว่าใครได้ไปคือคุ้มนะครับผมนะ ตรงนี้อ่ะจะมีที่บังแดดและมีกระจกให้แต่งหน้าโอเค สวยนะครับอ่ะมีไฟด้านบน ด้านบนจะมีอีกหนึ่งดวงด้านหลังนะครับผม ตรงนี้กระจกแต่งหน้ามีให้ครบนะครับผมหน้านี้ สวยนะครับผม ตัวนี้ Airbag อ่าระบบความปลอดภัย Airbag จะให้มาเจ็ดใบนะครับผม ตรงเก๊ะอ่าตรงเก๊ะมีอุปกรณ์มีคู่มืออยู่ครบเลยนะครับผมนะ เบาะอ่าผมลืมแจ้งไปขออภัยด้วย เบาะตัวนี้จะปรับแบบไฟฟ้านะครับผม ด้านหน้าคู่หน้าจะปรับไฟฟ้า ด้านหลังก็ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับผมนะสำหรับตัว Hybrid premium ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวตัวกลางนะครับผม ราคาจับต้องได้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์อยู่แสนหกเท่านั้นเองสำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหา Toyota Corolla Altis ตัว Hybrid ผมแนะนำคันนี้เลย คันนี้มีอยู่เหลืออยู่คันเดียวนะครับ Hybrid ตอนนี้กำลังว่างอยู่กำลังมองหาเจ้าของอยู่นะครับผมนะสำหรับใครชอบ Toyota หรือ Altis Hybrid สีฟ้ากำลังมองหาอยู่ก็สนใจติดต่อโทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับผม หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมเซลโอเพชรยนต์นะครับผมยินดีที่จะแนะนำยินดีรับสายทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว Altis คันนี้ไว้ในใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ